สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ทุกท่านเลย แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทักทายช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ก็ผ่านพ้นนะคะวันบวชนะคะ บวชของ พระเหินนะคะ ก็คือเป็นน้องชายของจ๋าเนาะ ก็ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วคราวนี้ เอฟ ซี ก็ ทักแชทมาทางไลน์เนาะ มาถามว่าพระใหม่ให้เลขอะไรนะคะ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามเยอะนะคะว่าพระใหม่นะคะงวดนี้ ให้ได้แบบว่า พอพอห่มเหลืองแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ถามว่าพระใหม่อ่ะได้ได้ให้หวยไหมให้นะคะให้เนาะก็ ให้แต่ว่าไม่ได้เขียนนะให้จิ้มในโทรศัพท์เอานะคะจิ้มในโทรศัพท์เอาเนาะก็เลยเอามาแจ้ง เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อรถเนาะงวดที่แล้วนะออกเบิ้ลล่างหนึ่งหนึ่งใช่ไหมงวดนี้ลองดูนะคะว่าจะออกไหมซึ่งก็มีเลขที่สวยด้วยน่าสนใจด้วยเนาะที่เอามาฝาก เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนนะคะ หยุดยาววันแม่เนี้ยนะคะมองหาของฝากที่จะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ซึ่งก็ถ้าถ้าพูดถึงนะว่า นอกจากเราจะให้ให้ตังค์เนาะเอาไว้ใช้จ่ายละอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่หากินยากอย่างเงี้ยเนาะอย่างคนคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาจะกินอะไรนะคะอย่างเงี้ยก็ลองดู อ่าสั่งนะคะมะขามกวนไปฝากนะคะก็อย่างถ้าจะสั่งแบบให้ทำเป็นกระปุกละครึ่งโลนะคะสั่งหนึ่งกิโลแต่ให้ทำกระปุกละครึ่งกิโลเงี้ยได้นะคะก็เอาไปแจกนะคะญาติผู้ใหญ่ยิ่งยิ่งเยอะๆอ่ะยิ่งญาติญาติผู้ใหญ่เยอะอย่างเงี้ยลองเอาไป สั่งสั่งเยอะก็ส่วนลดเยอะแล้วก็ให้แพ็คเป็นกระปุกเล็กก็ได้นะคะเอาไปแจกนะคะ ให้ท่านเอาไว้ลองทานดูนะคะคือถ้าถ้านอกจากตังแล้วอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มีเยอะแล้วอะไรเงี้ยลองเอาของกินนะคะไปฝากดูนะคะเผื่อนะเผื่อแบบว่าเออติดใจนะคะเออสั่งซื้อไหนแบบว่าโอ้ได้ใจเยอะมากเลยนะคะของอร่อยนะกินกับข้าวเหนียวเนาะอย่างแบบว่าถ้าหาของกินยากๆอย่างเงี้ยคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาจะเอาไว้กินกับข้าวเหนียวนะคะเอาไว้กินกับข้าวเนี่ยมันจะแบบว่า work เลยเนาะ อ่ะมาดูเลขนะคะอย่างเลขพระใหม่ให้นะคะ คุณต้อมฝากมานะวิ่งไปก่อนนะคะวิ่งแปดนะสำหรับเลขคุณต้อมงวดนี้แล้วเลขพระใหม่นะคะห่มเหลืองแล้วนะคะได้จิ้มในโทรศัพท์ให้นะพระใหม่ให้ศูนย์แปดแปดนะคะพระใหม่ให้ศูนย์แปดแปดส่วนทะเบียนรถที่พระนะคะได้ขึ้นแห่เนาะเพราะว่าในปีนี้ที่วัดปักดุกอ่ะ ได้ทำการเวียนเทียนด้วยบวชพระด้วยซึ่งก็มี น้องชายจ๋าเนาะบวชแค่องค์เดียวนะคะเป็นงานใหญ่ประจำเลยประจำบ้านเลยนะคะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะเพราะว่ามีคนมาขอดูทะเบียนรถเยอะมากนะที่ที่ที่งานวัดนะ ก็ทะเบียนรถนะคะหกแปดเก้าแปดถ้าตัดนะก็จะเป็นหกแปดเก้านะคะหกแปดเก้าเนาะแปดเก้าแปดนะตัดถ้าตัดชุดสองตัวนะจะเป็นหกแปดเก้าแปดนะคะแล้วก็แปดแปดแล้วก็หกเก้านะคะ ซึ่งเลขอ่ะจะชนกันกับเลขพระใหม่ด้วยพระใหม่ให้แปดแปดก็อาจจะเบิ้ลนะคะแปดแปดก็ได้ซึ่งในคลิปนี้นะคะจ๋าก็ฝากเนาะแนวทางแล้วก็ฝากมะขามกวนมะขามสุกแกะเปลือกสีทองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเฮงๆรวยๆก็อย่าลืมนะคะใครที่สนใจก็โทรมาโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง มะขามกวนรอบพรุ่งนี้ยังว่างนะคะว่างสามกิโลนะคะยังว่างสามกิโลเนาะอ่าก็เดี๋ยวแอดไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนมานะคะเมมชื่อจ๋าไลน์มันจะเด้งอยู่แล้วเพราะจ๋าเพิ่มอัตโนมัตินะ ก็ เบอร์ที่จ๋าให้นะคะไม่ว่าจะทางเพจทางไลน์นะคะหรือว่าทาง YouTube นะก็โทรมาได้เลย ถ้ารับเยอะนะคะก็มีส่วนลดเยอะเนาะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆโทรมานะคะอย่าลืมโทรมานะรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์นะคะซื้อลอตเตอรี่นะอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะไม่แน่นะอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ